นั่งเทไหมที่หลังก็มาตั้งแต่เช้าเอาไป
ถ้าใครติดหรูไม่อยากรออย่ามาร้านนี้
มีเมนูแนะนำอะไร
เมนูแนะนำมาเหรอจิ๋มผัดเผ็ด
โอ้โหน่าจะ
แล้วก็จิ๋มต้มยำ
มันเป็นร้านอาหารทะเลที่คนมารอแล้วก็รออีก ปากน้ำสมุทรปราการให้แกสังเกตนะหอคอยเนี่ยอ่าวิ่งมาตามหอคอย
นี่คือร้านอาหารซีฟู้ดที่ สมุทรปราการและนี่คือจุ๋มหนวดซีฟู้ดครับ
คนที่นี่จะเรียกมันว่าร้านเก้าอี้เหลืองอะนะแล้วแต่จะเรียกและแกดูคนช่วง peak time เด็กคนขนาดนี้
มีไหมหมูป่า มีหมูป่าปะ
ไม่มี
ไม่มีเข้าใจไหม
เออร้านทะเล
ไม่มี
เอาอะไรวะ ที่หลังต้องมานะ
เอา
คนเยอะๆ
เอา
เป็นร้านในรูปแบบของครัวเปิดนะอุ้ยเห็นหมดเลย
โดนหลอกมาใหม่อีกแล้วเหรอ
โดยเมนูปลาที่นี่จะมีกระพงเก๋าช่อนแล้วก็สำลีนะและก็พวกหมึกผัดต่างๆหมึกไข่หมึกกระตอยอะไรอย่างเงี้ย
มือไข่เค็ม
ก็ด้วยนะ
และแกดูหอยแครงลวกกับยำปลาดุกฟูเขาดิจานอย่างกับพิซซ่าที่เจ๊งคือครัวที่มันเปิดเนี่ยแหละแกสามารถเดินมาดูเมนูแกได้และใครมันสั่งกุ้งผัดพริกสดวะเนี่ยโอ้ยแสบตาและเมนูบ้านๆที่ต้องออเดอร์ก็คือไข่ตุ๋น
ไป
และของดีขี้เมาแบบเราต้องเมนูซดน้ำใช่อุ้ยเทคาร์เนชั่นสดๆหรือจะพลิกแพลงเป็นเมนูพวกมาม่าต้มยำอะไรอย่างงี้ก็โอ้ยหม้อไฟร้อนๆ
เขาจะตามถ่ายเป็นอะไรเนี่ยโอ้ย
จริงๆแล้วจิ๋มเนี่ยก็ขี้อายอะนะ
เมนูอะไรอ่ะ
อันนี้ ไข่ตุ๋น
เจ๊หน่อยดิ
ต้องมาให้บรรจงคนก็เยอะ ให้เวลามานั่งเทไหมที่หลังก็มาตั้งแต่เช้าเอาออกไป
ด่าเป็นลูกเลย อันนี้เป็นเมนูแบบแก้แห้งนะเยลลี่เลยอ่ะ ดูเป็นแบบไข่ตุ๋นที่พ่อแม่ทำให้กินอ่ะ
มันเป็นไข่ตุ๋นที่ไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรให้มันดูเยอะอะนะ
อันนี้คอหมูย่างค่ะ
ใช่เหรอวะ
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่เนื้อเนื้อย่างค่ะเนื้อย่างสูตรโบราณ
เฮ้ย โบราณแค่ไหนอะ
หมักมาสามปีที่แล้ว
เนื้อย่างที่นี่นะครับ เหนียวยิ่งกว่าเนื้อหมาอีกนะ แต่อร่อยแต่อร่อยอร่อยอร่อย
ซ้ายย่างแห้งเนี่ยอาจจะไม่ชอบแต่ย่างเปียกเนี่ยโอ้ยเต็มเต็ม
ย่างแบบ ไม่ย่างแห้งติดเค็มนิดๆแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
หมูย่างนะคะ
แล้วมันสองคนมันเป็นอะไรกันเนี่ยฮะมันเป็นอะไรกันอ่ะดูสภาพ
เป็นแจ่วที่ไม่หวานไปนะผมชอบ
หมูไม่เปียกแล้วก็ไม่คาวเกินไปจุ้มหนวดเนี่ยเขามีวัตถุดิบเยอะอะนะเขาไม่ค่อยหวงหรอกเพราะว่า หมึกโบราณเป็นเมนูที่ทุกคนต้องสั่งอะนะ และเมนูนี้ต้องกินร้อนๆฉันเลยวิ่งไปเอาหน้าเตาเลย
อันนี้เป็น signature ของที่นี่ครับอยู่กันมาหลายสิบปี หมึกโบราณนะครับปลาหมึกอ้วนๆแล้วก็มีเหมือนกับว่าเขาจะฉีดอะไรบางอย่างเข้าไปเพื่อเพิ่มความนัว โอ้โหร้อนๆ จะบอกว่าแค่ซดน้ำก็อร่อยแล้ว
และเมื่อแกลองชำแหละภายในแกจะเห็น
ดูครับ โอ้โห เนี่ยดูข้างในมันดิ จุ๋มจุ๋มจิ้มเจียวจุ๋มหนวดใช่ไหม เออชื่อพ่อ
และกินตอนสภาพนี้เลย
อร่อยจริง กี่ปีต่อกี่ปีก็อร่อยมวยเดี๋ยวนี้
รอต่อไปนะวัยรุ่นฉันจะรีวิวจนกว่าจะพวกแกจะไม่มีที่นั่งอะ